อยากให้ทุกท่านนะคะ ร่วมสนุกแล้วก็รับความรู้ไปกับเรา เพื่อที่ครั้งหน้าที่คุณจะเดินเข้ามาบริษัทศรีกรุงอีก คุณจะบอกเองว่า คุณจะสำเร็จไปกับธุรกิจนี้ แล้วคุณจะไม่ผิดหวังแน่นอนขอบคุณค่ะ
แล้วก็วันนี้เป็นตัวแทนของพนักงานประจำเนอะที่สามารถทำรายได้เสริมแซงงานประจำไปเรียบร้อยแล้วนะคะ
เราจะมีความภาคภูมิใจทุกครั้งที่ได้ไปพบกับลูกค้าแล้วแนะนำตัวเองว่าอยู่ศรีกรุงโบรกเกอร์ค่ะ
ด้วยรักและผูกพัน 35 ปีศรีกรุงสู่อนาคต
ถ้าคุณขายเป็นเข้าใจสินค้าดูแลลูกค้าอย่างมืออาชีพซื่อสัตย์สุจริตความสำเร็จของคุณก็จะมาเชื่อค่ะว่าศรีกรุงนะคะรวมถึงทีมงานทุกท่านนะเราพร้อมที่จะดูแลนายหน้าทุกท่านสำหรับวันนี้ขอบคุณมากค่ะ
ภาพแทนคำพูดนับพัน เคยได้ยินไหมครับ มันคือเรื่องจริง เราเขียนหนังสือเต็มไปหมดคนไทยชอบอ่านไหมครับ ไม่ชอบเลย
วันนี้ความลับมันไม่ใช่ความลับครับมันคือความเชื่อมันคือความศรัทธา ถ้าคุณเชื่อ คุณจะทำ ถ้าคุณศรัทธา คุณจะทำโดยที่ไม่มีเหตุผล
และครูเชื่อว่าทุกท่านที่อยู่ในห้องประชุมวันนี้สำเร็จทุกท่านเพื่อส่งต่อบำนาญให้กับคนที่เรารัก